สวัสดีค่ะทุกคน มาเล่นแมปที่คนชอบดราม่ากันอีกแล้วไป อันนี้เราเข้าถูกใจแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มแล้วนะ เราก็เลย teleport ได้ ไปค่ะทุกคน
ขอไปทำตัวเจ๋งมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยว
ไอ
ยังของไม่ตัวเองก่อน
เกือบแล้ว เราเกือบแล้วนะเนี่ย
ของเรา นี่แบบนี้
ตึ๊ด
มันแข็ง
ตึ๊
เปลี่ยน
ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด
แบบนี้
ไป ไปกันทุกคน
ว่าสีนี้คือ
เยอะที่สุดแล้ว ซึ่งนอกจากพวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็รวมไปถึงหมายรวมไปถึงพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่
โอ้ย นี่ส่วน ไปค่ะทุกคน
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กไก่เป็ดห่านนกขนาดใหญ่นกขนาดเล็ก ถ้าเกินกว่าที่จำนวนกำหนด
ใช่ เสียงมือตบ
เพื่อประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเนี่ย
ปึก กินก่อนกินก่อน
มหานครว่าด้วยกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ส่วนการกำหนดพื้นที่
ผมเจ๋
กับจำนวนน้องหมาน้องแมวเนี่ยนะคะ
ไรโยบอก
ถ้าเจ้าของสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงเกินกว่าจำนวนที่กำหนดเอาไว้ ก่อน สำหรับคนที่มีอยู่แล้ว บังคับใช้10 มกราคม
เราจะไม่พูดอะไรเลยนะ
69 บางคนบอกอ้าวแต่ฉันเลี้ยงมาตั้งนานแล้ว10ตัวที่บ้านแล้วฉันก็ดูแลมันดีอ่ะแล้วจะยังไงล่ะ
เดี๋ยวตกอ่ะ
สำหรับคนที่มีอยู่ก่อนข้อบัญญัตินี้จะบังคับใช้นะคะให้คุณไปแจ้งต่อสำนักงานเขตภายใน
ว่า ไง
90 วัน
ไม่มีอะไรอ่ะ
นับตั้งแต่วันที่ข้อบัญญัติใช้บังคับ
เจ๊งงว่าเปิ้ลพูด เจ๊งงว่าเปิ้ล
เท่ากับว่าคนที่มีอยู่แล้วมีเกินกว่าไอ้จำนวนข้อบัญญัติใหม่ที่เขาออกมาเนี่ยนะคะ
ไอ้นี่ทำไม เปิ้ลเรียกเจ๊เขา ทำไม
คุณต้องไปแจ้งว่าคุณมีเลี้ยงเอาไว้อยู่ก่อนแล้ว
เรียกเฉย ก็อยากเรียกบ้างอ่ะ
ภายใน 9 เมษายน 69 ก็คือประกาศ
เห็นเงียบขนาดเนี้ย
10 ใช่ไหม
จะให้คนดู
ประกาศ 10 มกราคมให้เวลา
เลยเหรอ
90 วันถึงวันที่ 9 เมษายน
ไปค่ะทุกคน
นี่มันคงอีสานชัดๆสมมุติว่าคุณไม่ได้ไปแจ้งเพราะคิดว่าอ้าวก็ฉันก็เลี้ยงมาก่อนแล้วนี่นะไม่ต้องแจ้งก็ได้ละมั้ง
อันนี้เราเสียวตกตรงนี้เลยนะ
หลังจาก 9 เมษายนถ้ามีคนไปร้องเรียนคุณนะคะว่า
เอาเก็บเอาเก้าเวิลด์ประเด็นคือเราชอบเล่นแบบนี้มาก
เนี่ย ไปร้องเขตก็ได้ว่าเนี่ยบ้านนี้เลี้ยงเกินข้อบัญญัติบอกให้เลี้ยงแค่6ตัวบ้านนี้เลี้ยง15คุณผิดนะคะเพราะถือว่าคุณไม่แจ้งก่อนไงคือถ้าคุณมีอยู่แล้ว ใช่คือถ้าคุณมีเลี้ยงอยู่แล้วเป็น10ตัวคุณไปแจ้งก่อนภายใน 9 เมษายน
ตกค่ะทุกคน
69ถ้าอันนั้นไม่เป็นไร
มันตกอีกแล้ว
อันนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าคุณจะดูแลมันดีหรือไม่ดีแล้วนะเพราะมันออกมาเป็นข้อกำหนดคุณก็แค่ไปแจ้งก่อนเท่านั้นเอง
นี่ไงมาแล้ว ตรงนี้เรากลัว คนแกล้งนะ ประเด็นอะ
และ เจ้าของหมาแมวต้องนำสัตว์เลี้ยงไปจดทะเบียนเพื่อออกบัตรประจำตัวและฝังไมโครชิป
ไปค่ะ ไป พิง พิง ใครชอบสีชมพู
ภายใน 120 วันนับตั้งแต่วันที่มันเกิด
คอมเมนต์บอกด้วยเราชอบสีชมพูมาก
หรือภายใน 30 วันนับตั้งแต่ที่เอามาเลี้ยงใน
เราชอบสีบูมาก
กรุงเทพ
สีชมพูมากมากเลย
ประโยชน์ที่จะได้คืออะไร
ฮะ
1.
ก็เป็นผู้ชายไม่ใช่หรอ
การฝังไมโครชิปและจดทะเบียนหมาแมวเนี่ย
เออก็ชอบได้ไง
กรณีพบสัตว์ที่ฝังไมโครชิปในที่สาธารณะ
เจ๊เริ่มงงเปิ้ลแล้ว
จะตามเจอโดยทันทีไม่ต้องไปนั่งแปะป้ายไม่ต้องไปนั่งประกาศหาในโซเชียลว่าตามหาหมาหาหมาแมว
มันก็เริ่มงงเจ๊ว่าทำไมชอบเขียว เจ๊ชอบสีชมพู ไม่ได้ชอบสีเขียวเลย
เขาแมวหมา ไอหมาเนี่ยยังน้อยกว่าแมวแมวนี่หลุดเก่งมากใครเลี้ยงระบบสิใช่แล้วแมวหลุดมันหายากอะไรเงี้ยมันก็เป็นประโยชน์กับเจ้าของสัตว์เลี้ยงเองกทมเจอปุ๊บเขาเช็คไมโครชิปปั๊บเขาส่งให้คุณถึงบ้านได้เลยไม่ต้องแบบเดือดเนื้อร้อนใจตาม
ไป ทุกคน พิง พิง เพีย ง
มันก็จะได้อุ่นใจด้วยนะคะหายได้คืนแน่นอนหมาแมวหายก็ได้คืนหรือมันอาจจะ
โอเคพิงตกตกสุดดีกว่า
บายบายนะทุกคน คลิปนี้จะสั้นหน่อย บายบาย บายบายนะ